นะครับช่วงล่างดี นะฮะ มีสเกิร์ตรอบคันเลย นะครับตรงนี้ นี่ภายในเบาะสวย นวมแข็งๆเลยปักๆเลยนะครับนี่ไฟหน้าออโต้นะครับมันสามารถหรี่ได้ด้วยนะนอน camber ได้เลยนะครับ เห็นไหมสวยงามครับ เพราะผมโม้นะต้องมาดูด้วยตาตัวเองนะครับ อ่ะนี่เบาะพับราบแบบนี้ได้เลย โอเคเบาะ แน่นๆภายในสะอาดหมดครับผมซื้อไปนี่ใช้งานได้เลยครับที่วางแก้วครบคันนะครับตรงกลางเนี่ย3นะครับงามทั้งหมดเลยนะครับ ปรับคันเกียร์ สวยงามนะครับคันนี้ได้ไปก็ เติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะครับ หล่อๆเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้BigChornรถบ้านนะครับจะมารีวิว Chevrolet Sonic นะครับปี 2014 คันนี้นะครับสีขาวแฮชแบ็ก5ประตูนะฮะเป็นเครื่องยนต์ 1,400 นะครับเกียร์ออโต้เกียร์นี่เพิ่ง overhaul มาเลยนะครับคันนี้ไมล์แค่ 80,000 กิโลนะครับคันนี้เนี่ยเป็นตัวถุงลมคู่หน้านะครับมี rack หลังคาอยู่ข้างบนนะฮะแล้วก็ล้อแม็กขอบ 17 ยางปี 22 สเกิร์ตรอบคันเลยนะครับภายในดำด้ายแดงนะครับสวยงามมากเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับก็มีไฟที่กระจกซ้ายขวาด้วยนะครับคันนี้หล่อเลยนะครับข้างนอกนี่หล่อมากทรงนี้แบบ กระชากใจวัยรุ่นนะครับพร้อมแคมปิ้งนะครับใครที่หารถเที่ยวหน้าหนาวนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับคันนี้แวะมา ชมมาทดลองขับกันก่อนได้นะครับราคานี้นะครับ 145,000 บาทครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับติดแบ็คลิสต์นะครับออกรถ 30,000 นะครับเครดิตดีเนี่ยออกรถแค่ 9,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผ่อนประมาณ 3,000 ปลายๆนะครับผมเอาละครับอย่าให้เสียเวลาครับไปรับชมคลิปนี้พร้อมๆกันครับกับ BigChorn รถบ้านครับอย่าลืมกดติดตาม เอาไว้ด้วยนะครับผมครับไปครับ เอาละครับก็คันนี้นะครับเป็นรถสีขาวนะฮะรถไม่เคยชนหนักไม่เคยจมน้ำนะครับช่วงล่างดี นะฮะ มีสเกิร์ตรอบคันเลย นะครับตัวนี้เนี่ยเป็น ไฟหน้าแบบอัตโนมัติด้วยนะครับ เปลี่ยนเป็นของ Captiva มาใส่นะฮะเอา Captiva มาใส่ นะครับตรงรุ่นเลยนะฮะ แล้วก็สามารถหรี่ไฟหน้าปัดได้ด้วยนะครับ มีไฟเลี้ยวที่หูกระจกด้วยนะ ยางปี 22 ล้อแม็ก Work นะครับ S1 นะฮะ สีสันโดยรวมเนี่ยไม่มีอะไรครับสวยทั้งคันเลย นะครับคุณผู้ชมจะมีนี่ด้วยมีเสริมขึ้นมาคือมีบัง ไอ้บังตรงเนี้ยนะครับบังลมตรงนี้นะครับแล้วกันสาดนะครับแล้วก็มีครอบโครเมียมนะครับครอบตรงฝาถังน้ำมันนะครับมีการกระแทกมีแหลกหลังคาแหลกหลังคาเนี่ยเป็นของแคลรี่บอยนะครับ ฮะ ก็สภาพดีนะพร้อมแคมปิ้งเลยนะช่วงนี้ใกล้หน้าหนาวแล้วนะครับยางเยิงเนี่ยดีหมดเลยนะครับมีลักยิ้มตรงนี้นิดเดียวครับจุดเดียว ลักยิ้มนะครับจะทำก็ได้นะครับเดี๋ยวผมทำให้นะแต่ว่าผมเห็นว่ามันบางนะครับ มันไม่เคยทำสีมาก่อนเลยนะครับ ผมก็เลยไม่อยากทำมันถ้าทำมันเนี่ยสีมันก็จะขาวโดดโอโม่ด้วยนะครับลักยิ้มนิดเดียวนะครับ เนี่ยมีไฟที่หูด้วยนะ ยางโอตานินะครับ ยางโอตานิปี 22 นะครับ โอ้โห ดอก โอ้โห นะครับ สเกิร์ตรอบคันสวยทั้งหมดเลยนะฮะ ดิสเบรก คู่หน้านะข้างหลังเนี่ยเป็น drum นะครับ เลขไมล์นะครับ 80,000 เท่านั้นเองนะครับ ทีแรกมัน 79,000 กว่าๆนะมาขับกับผมเนี่ย 80,000 เลยนะครับ ภายในเนี่ยสวยงามทั้งคัน นะฮะ นี่ภายในเบาะสวย นวมแข็งๆเลย ปักๆเลยนะครับ นี่ไฟหน้าออโต้นะครับ มันสามารถหรี่ได้ด้วยนะเนี่ยมันจะเป็นของแคปติว่านะครับ เอามาใส่ตรงรุ่นเลยนะครับใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะฮะไฟเพดานก็ติดหมดเลยนะครับโอ้โหสว่างจ้าบอกเลย นะครับ วิทยุบลูทูธนะฮะ นี่ control ที่พวงมาลัยได้ด้วยนะครับ แล้วก็เปิดประตูเนี่ยไฟพวกนี้จะติดหมดเลยม่วงสวยเลยครับตอนคืนนะครับมาดูที่เก๊ะนะครับโอ้โหเก๊ะก็มีหมดเลยนะฮะมีที่เสียบ USB ด้วยนะครับ ตรงนี้จะมีช่องเสียบ AUX อยู่แล้วนะครับ ก็จะมีคู่มือต่างๆอยู่นี่นะ ถุงลม แล้วก็ถุงลมนะครับ ตรงคอนโซลกลางนี่สวยงามนะฮะ สะอาดสะอ้านหมดเลยนะครับ สะอาดหมดเลยนะครับ ช่องเสียบ ที่จุดบุหรี่นะครับ ใช้งานได้หมดพวงมาลัยปรับสูงต่ำได้นะครับ พวกนี้ต่างๆก็มีหมดเลยครับนี่ให้ไปเลยนะของลูกชาย <laughs> นะครับเอาละก็สำหรับภายในด้านหน้าประมาณนี้นะ ตรงนี้มีช่องเสียบบัตรนะครับ นี่เดิมหมดเลยนะครับคุณผู้ชม สวยงามมากเลย สะอาดสะอ้านมาดูกันที่ข้างหลัง นะครับ เบาะหลังนี่ต้องบอกว่าแทบจะไม่ค่อยได้นั่งเลยนะ สวยงามมากครับคุณผู้ชมครับ เบาะสามารถปรับพับได้นะครับ นะเดี๋ยวห้องเครื่องเราค่อยไปดูทีหลังนะครับเบาะปรับพับราบได้นะทำเป็นนอน camber ได้เลยนะครับ เห็นไหมสวยงามครับ มาดูกันที่ในท้ายนะครับผม โอเค นี่ รถเดิมสนิทเลยนะฮะน็อตไม่เคยขยับทั้งฝาหน้าทั้งฝาหลังเลยนะครับ สะอาดสะอ้าน นะครับทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับหอมหอมเลย นะครับ เพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยซื้อไปเนี่ยได้แบบใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีภาพนิ่งอยู่ช่วงท้ายด้วยนะครับอ่ะโอเคเบาะมันพับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับเนี่ยแต่ว่าเราพับให้ดูข้างหนึ่งก่อนนะตรงนี้จะเป็นที่เก็บของอีกช่องหนึ่งนะครับนี่ช่องแรกวางบนนี้ได้แล้วเวลาพับไม่ได้ลงมามันก็วางข้างบนนี้ได้อีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องที่แบบ ของแบบไม่สูงมากนะครับอยู่ตรงนี้ส่วนตรงนี้เป็นที่เก็บยางอะไหล่นะครับ อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินเนี่ยพร้อมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเหตุไม่คาดฝันนะครับยางแตกหรือเราจะไปช่วยคนอื่นก็ได้ครับเพราะมันมีหูลากอันนี้อยู่นะฮะเอาไว้ลากเพื่อนได้นะครับมันแกะตรงนี้ออกนะครับแล้วก็ขันน็อตเข้าไปเป็นเกลียวนะ แล้วก็เอาเชือกผูกแล้วก็ผูกกับคนอื่นได้เลยนะครับมีไฟในนี้ด้วยนะเห็นไหม โอ้ไม่ธรรมดาครับ SONIC คันนี้ 145,000 บาทนะครับฟิล์มไฮคูล นะฮะคันนี้ต้องบอกว่าพร้อมจริงๆครับหล่อ บอกเลยว่าโคตรหล่อ เดี๋ยวจะหาว่าผมโม้นะต้องมาดูด้วยตาตัวเองนะครับ นะครับอ่ะนี่เบาะพับราบแบบนี้ได้เลย นะครับนวมเนี่ยแข็งเป๊กเลยนะครับ ปักปักเลยนะครับ นวมนี่แข็งมากนะฮะ เดินทางไปไหนได้5คนนะครับนี่เสาอากาศเก่านะผมเปลี่ยน เป็นเสาสั้นนะครับ <laughs> มีของอยู่นะครับเอามาใส่ให้ได้เว้ยแต่เสายาวก็แถมไม่ให้นะครับ อ่าฮะ โอเคเบาะ แน่นๆภายในสะอาดหมดครับผมซื้อไปนี่ใช้งานได้เลยครับที่วางแก้วครบคันนะครับตรงกลางเนี่ย3นะครับข้างประตูซ้ายขวาอีกข้างละ1นะฮะ ก็5คนนะครับคนละใบได้เลย นะครับ นี่โอ้โห แผงประตูสวยงามมากนะ คันนี้สะอาดสะอ้านมากนะครับมีไอตัวยางกันลมเพิ่มเติมให้อีกด้วยนะครับ นะฮะ วิทยุสวยงามทั้งหมดเลยนะครับ ขอบคันเกียร์ สวยงามนะครับคันนี้ได้ไปก็ เติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะครับ หล่อๆเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ ในห้องเครื่องกันครับ อันนี้นี่เป็นกุญแจรีโมทด้วยนะครับใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะปั๊มเพิ่มให้อีกดอกหนึ่งนะครับมูลค่า 1,800 บาทนะครับอันนี้มีแค่ดอกเดียวแต่ว่าเดี๋ยวจะกันเหนียวให้ลูกค้า นะครับเพราะว่าขายราคานี้นะครับต้องครบหน่อย 145,000 บาทนะครับผมอ่ะไปดูห้องเครื่องกันเลยเอาละครับเปิดห้องเครื่องออกมานะครับโอ้โห ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยผมขับมาจากจังหวัดอะไรดูซิ พิษณุโลกนะครับ สุดยอดมากๆนะครับเกียร์เพิ่งจะ overhaul ไปเมื่อ 70,000 กว่าโลนี่เองนะครับ นะฮะน้ำเนื้อไม่แห้งไม่หายไม่ดันนะครับผมจะแลกแต่คานหน้าเลย รถไม่เคยชนหนักนะครับฝาหน้าไม่ขยับ คือทั้งคันเนี่ยไม่ขยับเลยนะครับไม่เคยทำสี ครับพูดกันตรงๆเลยยกเว้นสเกิร์ตที่ผมมาเก็บชายนิดหน่อย นะเพราะโดนหินโดนอะไรนะ โหเดิมสนิทเลยคุณผู้ชม คือถ้าพลาดคันนี้ไปนะบอกเลยไม่มีอีกแล้วนะฮะนี่อันนี้เหมือนพยายามจะไขนะแต่ว่าสรุปแล้วไม่ไขทำสีดีกว่านะครับเหมือนพยายามจะไขไหมมีรอยนะครับแต่รถคันนี้ไม่เคยถอดฝากระโปรงเลยนะครับ GM เดิมหมดเลยนะฮะ เห็นไหมครับ เปลี่ยนวาล์วน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนท่อน้ำหลังเครื่องแล้วนะฮะทำความสะอาดห้องเครื่องเรียบร้อยหมดแล้วนะครับซื้อไปเนี่ยใช้งานได้เลยนะคุณผู้ชมครับกับราคา 145,000 บาทนะฮะ สะอาดสะอ้านหมดเดี๋ยวผมแถมไอ้ตรงนี้ให้ด้วยนะครับแผ่นบังความร้อนตรงนี้นะฮะครับมูลค่า990 บาทนะครับผมแถมให้ไปเลยนะคุณผู้ชมเอาละครับมาสรุปกันนะครับกับ Chevrolet Sonic คันนี้นะฮะก็ราคาเต็มนะครับ 145,000 บาทนะครับซื้อเงินสดเนี่ยลดได้นะครับจัดไฟแนนซ์นะครับเครดิตดีนะครับดาวแค่ 9,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำคัญที่ติดแบ็คลิสต์นะครับดาว 30,000 บาทนะฮะคันนี้เนี่ยภาษี 67 ด้วยนะครับได้รถปี 2014 นะครับถุงลมคู่หน้าปลอดภัยทุกเส้นทางฮะสเกิร์ตรอบคันล้อแม็กสวยงามนะครับ S1 ขอบเงานะครับแล้วก็ยางปี 22 นะครับซื้อไปเนี่ยเติมน้ำมันขับอย่างเดียวครับพร้อมออกทริปได้เลยนะครับหลังปีใหม่ค่อยขายนะฮะคันนี้เนี่ยพร้อมแบกเลยนะฮะแล้วก็ถ้าไปที่ไหนที่ไม่มีโรงแรมนะครับหรือไม่มีที่กางเต็นท์นะครับก็นอนในท้ายรถได้ด้วยเหมือนกันนะฮะก็สามารถดูได้ที่บิ๊กซีอ้อมใหญ่นะครับโทร 085-441-8189 นะครับคันนี้รับแลกเทิร์นทุกรุ่นด้วยนะครับจัดไฟแนนซ์ของเฮงลิสซิ่งนะครับไม่รับคนจังหวัดกรุงเทพกับสมุทรปราการนะครับเพราะจังหวัดที่ไม่มี เฮงลิสซิ่งอยู่นะฮะ นะครับก็ยังไงก็สนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับคันนี้เนี่ยพร้อมโอนเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับBigChornรถบ้านต้องลาไปเลยนะครับมีภาพนิ่งอยู่ช่วงท้ายคลิปด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะดูเพิ่มเติมนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ